Channel นายทาลอตพยากรณ์ by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ถูกลอตเตอรี่ น้อยคนนะค่ะที่จะมีโชคที่จะได้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ เรามาดูกันว่าสัญลักษณ์อะไรในลายมือค่ะที่จะเป็นตัวบอกว่าเจ้าชะตาจะมีโอกาสที่จะ รวยจากโชคทางด้านการเสี่ยงถูกลอตเตอรี่หรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วรวยนะคะถ้าหากว่าใครไม่ได้มีเส้นดังต่อไปนี้ อย่าเสียเวลากับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เลยค่ะเพราะนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสน้อยมากๆที่จะมีดวงที่จะรวยจากการเสี่ยงโชคค่ะ สัญลักษณ์แรกนะคะที่อยากจะกล่าวถึงก็คือการมี เส้นอาทิตย์ค่ะเส้นอาทิตย์ที่ตรงแล้วก็คมชัดเดี่ยวๆเลยนะคะมาแบบนี้ เส้นอาทิตย์แบบนี้นะคะบ่งบอกว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนมีบารมีมีอำนาจมีวาสนานะคะดังนั้นในเมื่อเป็นคนที่จะต้อง ได้รับโชคจากการเสี่ยงจะเป็นอะไรที่จะต้องใช้บารมีใช้บุญเก่านะคะ ใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการที่จะมาช่วยฉุดดวงขึ้นไปให้พบกับ การที่ร่ำรวยนะคะ และจากนั้นนะคะมีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นมาค่ะ สามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นมาจาก เส้นอาทิตย์นะคะแล้วก็ตั้งอยู่บนเส้นใจแบบนี้นะคะบนเนินอาทิตย์ก็จะเป็นตัวส่งค่ะว่าจะมีทรัพย์เพราะสามเหลี่ยมคือเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งนะคะความร่ำรวย ต่อจากนั้นนะคะจะต้องมีอีก2เส้นมาเสริมค่ะ2เส้นนะคะที่เกิด ระหว่างนิ้วกลาง ขอโทษนะคะระหว่างนิ้วนางและนิ้วก้อยค่ะเส้นนี้ไม่ใช่เส้นถูกหวยนะคะแต่เป็นเส้นบอกว่าจะมีที่อยู่อาศัยมีบ้านนะคะ ดังนั้นจะต้องมีเส้นเสริมว่าจะต้องมีหลักทรัพย์ มีความร่ำรวยก็จะต้องมี2เส้นนี้นะคะและจากนั้นค่ะก็จะต้องมีสัญลักษณ์ ดาว มีสัญลักษณ์ดาวนะคะเกิดขึ้น ที่บริเวณ เส้นอาทิตย์ค่ะสัญลักษณ์ดาวก็ไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งลอตเตอรี่นะคะแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความสดใสแห่งความโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะ กระแสเงินกระแสโชคนะคะเป็นสัญลักษณ์ที่จะดึงดูดกระแสเงินกระแสโชคเข้ามาทำให้มีชื่อเสียงทำให้เป็นที่รู้จักทำให้เกิดความมั่งคั่งนะคะและประกอบกับมีเส้น particle นะคะ vertical ที่ตั้งขึ้นมาแบบนี้นะคะเส้นที่มาจากเนินจันทร์นะคะแล้ว ไปยังเนินพุธ เนินแห่ง การเงิน เส้นที่มาจากเนินจันทร์นะคะเนินจันทร์ก็เป็นเนินแห่งสัญชาตญาณนะคะ Sixth Sense สัมผัสที่6ค่ะ การที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั้นก็จะต้องอาศัยปาฏิหาริย์นะคะ Sixth Sense สัญชาตญาณสัมผัสที่6ในการที่จะ มีเลขเสี่ยงโชคมีเลขเสี่ยงดวงมีอะไรมาดลจิตดลใจนะคะให้ซื้อลอตเตอรี่หรือหวยในเลขที่ถูก และประกอบกับ จะต้องมีนิ้วก้อยที่ต่ำกว่าข้อแรกของ นิ้วนางนะคะ ทำไมจะต้องมีนิ้วก้อยที่ต่ำกว่าเพราะว่าจะต้องอาศัยการตัดสินใจที่แบบไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องพิจารณาอะไรเยอะนะคะตัดสินใจแบบเร็วๆด่วนๆดังนั้นในเมื่อเส้นนี้นะคะกับนิ้วก้อยมันสัมพันธ์กันเส้นสัญชาตญาณนะคะเส้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดลจิตดลใจกับนิ้วก้อยที่สั้นกว่า ข้อแรกของนิ้วนางเป็นการตัดสินใจแบบด่วนๆเร็วๆนั่นจึงเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่นั้น มักจะถูกโดยบังเอิญนะคะเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจซื้อนะคะหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มาเข้ามาแล้วทำให้ตัดสินใจอยากจะซื้ออยากจะช่วยเหลือนั่นเองค่ะคือเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะบังเอิญมากกว่านะคะหรือเป็นสัญชาตญาณเป็นสัมผัสที่6เป็น sixth sense มีอะไรมาดลจิตดลใจนั่นเองนะคะและนอกจากนี้นะคะ มีสามเหลี่ยมเกิดขึ้นมา บริเวณนี้นะคะ สามเหลี่ยมเกิดขึ้นมาบริเวณนี้พุ่งไปยัง เนินอาทิตย์แบบนี้นะคะ ก็จะยิ่งเป็นการเร่งค่ะว่าให้มีโอกาสที่จะมีโชคแบบเร็วๆแบบด่วนๆนะคะแบบไม่คาดฝันค่ะ ค่ะทีนี้ก็พอที่จะเป็นไกด์ไลน์นะคะว่าในลายมือของเรานั้นมีเส้นที่บ่งบอกถึง สัญลักษณ์แห่งการถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคทางด้านการเสี่ยงบ้างหรือไม่นะคะถ้าดูแล้วเราพอที่จะมีสัญลักษณ์เหล่านี้อยู่ในมือนะคะ มากๆหลายๆสัญลักษณ์แล้วก็จะพอมีโอกาสบ้างค่ะที่จะมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กับเขาบ้างค่ะ
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ